กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมเกมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะฮะ Araka นะฮะเปิดให้ทุกท่านได้ผจญภัยกันแล้วนะฮะภาพสวยมากนะฮะกราฟิกโอเคมากๆเลยเนาะ แนว MMORPG นะฮะผมอ่า ก็มีให้เลือกนะสี่อาชีพนะ สาม ดี เนาะ MMORPG ก็นักรบจอมเวทผู้พิทักษ์แล้วก็นักฆ่านั่นเองนะฮะ ก็มาดูเลยว่าเกมจะเป็นยังไงครับผมก็ไม่เคยเล่นก่อนโหลดประมาณสองจิกกว่านะฮะตั้งค่าตรงนี้เต็มที่แล้วเนาะ นี่ไป เอาเล่นเกตไปก่อนครับระบบอย่างเรา ไม่ต้องผูกบัญชีครับเกตอย่างเดียว ไม่มีทางหาย โหลดประมาณสองจิกกว่าเนาะนี่เปิดมาเซิร์ฟสองแล้วนะเล่นเซิร์ฟสองมาเลย ภาพยังโคตรอลังการล้านแปดนะฮะ ไอ้ยาอาชีพแรกนักฆ่า นี่ฮะดูทางขวามือจอนะฮะ ไม่ชอบชอบอาชีพเล่นง่ายๆสกง skill นะครับผม นี่ฮะดูได้หมด Berserker ปาดนะฮะดาบแม่งใหญ่อลังการล้านแปด มีมังกรอยู่ด้วย โอ้ยฟันทีดาบทะลุไปถึงนู่นเลยฮะ เฮ้ยดาบรุนแรงมากเลยมี stun ด้วย นี่มีปั่นพายุครับ ใครว่าโจมตีระยะใกล้นี่ครับ ไอ้ยะใช้ย่อย ดาบไฟ มันมีไฟด้วยนะน้ำแข็งอันนี้ต้องหลายอย่างนะครับผม ไม่เอานะฮะ เอา <laughs> แล้วผมจะออกไปทำไมครับเนี่ย เลือกใหม่เลือกใหม่อันนี้ก็โห warrior โอ้อันนี้ครับมีพายุหมุน เราเอา mage ดีกว่า ยังไง mage ก็เจ๋งกว่านะครับผม mage ไฟ เฮ้ย mage ไฟโอ้มังกรไฟคอยช่วยพ่นนี่หว่า mage น้ำแข็งควบคุม ไอ้ ไป <laughs> เลือกนานไม่ดีเสียเวลาไอ้ อะไรเนี่ย โอ้นะครับ ไม่ต้องเลือกเยอะนะผม สไตล์ผมก็หัวขาวแบบนี้ก็ได้ครับไปเลย เสียเวลา
And dive into the sky.
อ่านะครับผม ไป เลือกเวทนะฮะทำไมภาพมันดูแบบ ผมปรับภาพถูกป่าวะเนี่ย ตอนแรกภาพมันเหมือนสวยๆนะผมไปปรับ performance นะฮะ performance ก็ต้องดีกว่าดิ หามาดูเกมเพลงก่อนนะผม เนี่ย อันไหนมัน อันไหนมันภาพสวยกว่ากันวะ Quality First กับ Performance เนี่ยผมขอแปลแป๊บนึงนะ สับสน Performance หรือเปล่าวะ อะไรวะ ประสิทธิภาพต้องมาก่อนเห็นไหม Performance Quality First คืออะไรวะ อันนี้ก็ถูกต้องแล้วประสิทธิภาพ อันนี้คุณคุณภาพต้องมาก่อน ประสิทธิภาพต้องมาก่อนคุณภาพต้องมาก่อนเอาคุณภาพแล้วกันเนาะ Quality First อ้าวมันไม่ให้ผมเลือกแล้วอะ
Getting darker. I have a dream where love's the only.
ผมดูทรงว่าอันขวามันดีกว่าว่ะ
So take my hand.
Quality มาดีกว่า อ้าว ไม่ให้กูเลือกเหรอวะ
Going harder. We are more than numbers.
ต้องปรับข้างในนี้ดูถึงจะรู้นะผม ขอเดินก่อน โอ้โหปีก เยอะแยะไปหมดนะฮะ เดี๋ยวหาที่ปรับภาพก่อนอ๋อเจอแล้ว คนเล่นเยอะเปล่าวะ กระตุกกระตุกนะใครยังไม่ลองก็มาลองได้นะ ขอเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน Quality นะฮะ ภาพก็สวยดีเนาะ ฮะ Quality มัน ก็เหมือนเดิมว่ะ เออ มันก็เห็นไม่เห็นผมว่าไออันแรกอะดีกว่าอีกนะ ดูดิ นะ ประสิทธิภาพสูงสุดดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ใหม่ให้ดูใหม่เลยอันไหนสวยกว่ากัน <laughs> แม่งยุ่งอยู่กับไอการเปลี่ยนภาพนี่แหละนะ Interface High Player เอช พี Bar High Title คืออะไรวะ Auto Chat Setting Combat Performance เอาอันดีเอาเอาอันเดิมของเรากลับมาคืนดีกว่า ก็เป็นเกมที่น่าเล่นนะสำหรับ ใครยังไม่เคยเล่น เอออันนี้เนียนกว่านะ ใช่ไหม ผมว่าอันนี้เนียนเนียนเนียนตากว่าเยอะเลย กราฟิกก็ไม่มีนะครับเล่นตามนี่ฮะตามนี้ไปเลย เนี่ยตามภาพที่เราเล่นไปนะฮะ ก็ภาพก็โอเคอยู่นะ ทำไมไม่ไม่ทำแบบว่าเออไฮกับโลไปเลยวะ <laughs> อันนี้ประสิทธิภาพอันนั้นคุณภาพ นี่ฮะก็ใช้ skill นี่ครับผม ตอนแรกมันยังเลือกไม่ได้เนาะ ก็จะใช้ skill หมู่ไปก่อนนะฮะเอ้ย skill ธรรมดาไปก่อน เนี่ยทีมไฟ นี่ gameplay ประมาณนี้ จะวิ่งได้ก็ต่อเมื่อเราตั้งปุ่มนะตะกี้ไม่ได้ตั้งปุ่ม ไปเยี่ยงเข้าไป ไปเยี่ยงเข้าไป อ่าเสร็จแล้วก็ วิ่งตาม quest ทุกอย่างทำตาม quest หมดเลยนะผม รับของรับของไป เปิดเสียงได้ไหม
Even the faintest light will never be engulfed by darkness, unless
ไป
is giving up.
วิ่งหา เอ็น พี ซี อย่างเดียวครับช่วงแรกๆ
Source of strength.
Tap here to continue the quest.
ใครชอบภาพแบบไหนก็เปิดเอามีกาชาด้วยนะฮะ กาชาสัตว์เลี้ยงฟรีป่ะ ไม่ฟรีอ่ะ <laughs> เออมีกระชงกระชาด้วยนะฮะผมก็ใครอยากเล่นก็ มาจัดเอาเองนะผมจะเล่นดูบรรยากาศภาพให้ดูเฉยๆว่า อลังการหรือเปล่านะฮะ ดูไม่ออกจะเอาภาพแบบไหนดีวะ <laughs> ก็คือ quality นั่นแหละที่เขาให้ผมมา ที่เขาตั้งค่าให้ตอนแรกเนาะ quality
Tap here to continue the quest.
แต่ผมจะ performance เนี่ย โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย เขาให้กดอะไรอ๋อ
Run free
ก็ไม่ได้แย่นะภาพ
sky.
A strong will is the ultimate source.
นี่ฮะ มีวับไปแผนที่ด้วย
Ashamed to be alive.
โอ้แสดงคนเล่นเยอะ
Break the chains and a freedom.
ซองจดหมายมีอะไรครับรับนะฮะ เดี๋ยวนะ
Tap here to continue the quest.
ทำไมดูย่ามันตายตายวะ <laughs> เดี๋ยว ลองเปลี่ยน คุณภาพใหม่ทีสิ ที่มันแนะนำเราตอนตอนแรกคืออันนี้นะ เออเหมือนภาพจะสวยอยู่นะแต่ว่าพอเล่นไป เดี๋ยวรอดูก่อน อ๋ออันนี้คือมัน ตะกี้มันเคลื่อนไหวไม่ได้อันนี้มันเคลื่อนไหวได้นะ ก็เอาเป็นคุณภาพแล้วกันนะอันขวามือสุดที่มันตั้งให้เราเนาะ เนี่ยมีภาพเคลื่อนไหวได้เนาะ ดีกว่าเยอะ เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอซอง <laughs> มีซอง วี ไอ พี ด้วยเหรอวะ อ๋อเซิร์ฟเวอร์คนเล่นเยอะครับหมุนเลยหมุนหมุนหมุน สรุปแล้วคุณภาพนะดีกว่าเนี่ย นี่ ดอกหญ้ามันพลิ้วไหวได้ด้วยเนาะ อ้าวภารกิจไปไม่ได้ท่านดูดิเป็นไรวะ หมุน ติ้วๆเลย
Tap here to continue the quest.
เนี่ย คนเล่นเยอะแบบเงี้ยเบื่อเนี่ย อืมภาพดูดีขึ้นเยอะแล้ว คือตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นตัวเกมแบบตัวใหญ่ๆเนาะ ขอตั้งปุ่มก่อนเนี่ย ไม่สะดวก ภาพตัวเกมจะเป็นภาพตัวเกมแบบใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่า ต้องคนเล่น อ่าต้องคนที่เล่นอันนี้เกมนี้โดยตรงฉะนั้นถึงจะชอบ ถ้าคนไม่ใช่ถ้าคนไม่ชอบแนว MMORPG เนี่ยผมบอกเลยว่า มันแปลกๆไงไม่รู้เนี่ยเห็นไหม ภาพมันก็โอเคแต่ว่า มันแข็งๆอ่ะเหมือนพวกภาพ ซี พี สมัยก่อนเนี่ย มันไม่เหมือนอ่านิโฮคอสเวอร์พวกไอ อะไรนะ เกนชินนะผมเห็นไหม ภาพมันเป็นภาพแบบเหมือนโบราณเก่าๆอ่ะคล้ายๆคาบาวอ่ะนะ เห็นไหม แต่ใครชอบก็จัดไป อะไรเนี่ย มันวิ่งไปไหนไม่ได้เลย เนี่ย
Tap here to continue the quest.
เออ ไม่มี quest ให้วิ่งอ่ะกูจะไปยังไงอ่ะตอน เนี้ย
Tap here to continue the quest.
มันพูดอยู่นะว่าให้เราจะทำอะไร นี่ปรับมุมกล้องได้ไหม นี่ปรับมุมกล้องระยะไกลๆอย่างนี้ได้ครับผมเห็นไหม เออปรับมุมกล้องนี้ค่อยยังชั่วหน่อย Auto ตรงไหน มันบอกว่า continue quest ก็กดแล้วนี่ไง แต่ quest แม่งหมุนติ้วเลยสัตว์ <laughs> เราจะไปยังไงอะ ไฟหาซาร่าก็หาอยู่เนี่ยนะฮะ ดูแผนที่ก่อนซาร่าอยู่ตรงไหน โอ้เลยไปเจอซาร่าได้ไงวะเนี่ย โอ้มาตอนแรกก็ปวดหัวแล้ว หาซาร่าจะหาตรงไหนซาร่าไม่มีเนี่ย มาถึงก็ยากแล้วเนี่ย
Tap here to continue the quest.
หมุนได้นะ ไม่ให้มาหาซาร่าแต่ไม่รู้ใครชื่อซาร่านะ เฮ้ย ทำไมมันต้องหมุนด้วยวะ
Tap here to continue the quest.
ไม่รู้มีปัญหาอะไร นะฮะ
Tap here to continue the quest.
ใครลองเล่นดูแล้วกัน ผมลองเล่นดูแล้วแม่งชักอะไรไม่รู้นะ ซาร่านอนตายอยู่ตรงนี้ป่ะ ผมเปลี่ยนออกเข้าใหม่มันอาจจะบั๊กก็ได้นะฮะ อย่าบอกเกมให้ให้เราเล่นเองนะ อย่าบอกให้วิ่งแผนที่เองนะหาซาร่า
Tap here to continue the quest.
มาจนสุดทางตันแล้วเนี่ย งงเหมือนกัน skill โอเลเวลยี่สิบสามถึงจะปลดล็อก โนมอะไรเนี่ยมันไปไม่ได้ทำไมแปลก อ๋อไม่ auto เฮ้ยเอ้ยเราต้องหาเอง เกม ไม่ auto ให้นะต้องหาซาร่าเอง
Tap here to continue the quest.
โอ้โหรู้แล้วนะฮะ ผมรู้แล้ว auto เป็นบางอย่างบางอย่างต้องหาเองแล้วจะไปหาซาร่าจากไหนแล้วเนี่ย ใครคือซาร่า ใครคือซาร่าเอ่ย ให้ผมมาหาใครเอ่ย โอ้ถ้าไม่มี auto อย่างเงี้ยเบื่อเลย มีเป็นบางอันนะผม เราคิดดูซาร่าคือใครอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ยกูตกเหว โอ้เกมบั๊กเต็มที่เลยตกมาอยู่นี่อีกนะฮะ จะไปยังไงทีเนี้ยสวยแล้ว บินได้ไหม โอ้บินกลับมาที่เดิม โอ้เกมมันทำไมบักบักแปลกๆวะ นี่หรือเปล่าซาร่า
Run free and dive into the sky.
เออมันวิ่งไปให้แล้ว อ๋อมันบั๊กมันบั๊ก ตอนแรกกดหาซาร่าไม่วิ่งเลยนะฮะดูดิ โอ้ ตายแล้วอย่างเงี้ย คนเล่นไม่งงนี่ไงซาร่าอยู่นี่เอง
It's very rude to stare at a lady.
quest มัน bug ไม่ไปครับต้องเหาะออกไปนะฮะนี่
Skill unlocked.
โอ้โห กว่าจะผ่านได้นะผมมันมี auto ท่านแต่มัน bug นะฮะ จบไหมล่ะ
No time for chit-chat.
เอาแล้วครับผมก็มาดูคร่าวๆ gameplay เนาะภาพก็ประมาณนี้ปรับภาพเอานั้นแต่ชอบ ผมเล่นแล้วรู้สึกก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันจะเปลืองเวลาชีวิตกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ ก็
Tap here to continue the quest.
ดูเอาแล้วกันมันมัน auto แหละท่านมัน auto แต่ว่าถ้ามัน bug อันไหนก็กดตรงนี้แหละที่ผมกระโดดยาวๆเนี่ย อ่าก็กระโดดเอาไปแล้วก็ มันก็จะกลับมา
I
ที่เดิมเนาะ
all close.
ภาพมันก็โอเคอยู่แหละนะฮะแต่ว่า
The Marlenium.
จะมีการ bug ๆหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Don't look behind your back.
This is a Pegasus I've been looking after. I believe she can assist you.
A dream where love's the only side. So take my hand, join the army.